สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC พระเครื่องทุกท่านนะครับผม พบกับโจแจนนะครับ EP ที่ 232 ครับผม วันนี้ก็ได้พระบ้านๆมาหนึ่งชุดนะครับ มาแบ่งปันพี่พี่ FC หากพี่พี่ FC ครับชื่นชอบพระไหนสนใจพระไหนก็โทรมาปิดโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 0892141595 นะครับ มาดูพระรายการแรกเลยนะครับ พระรายการแรกก็นี่ครับเป็นสมเด็จสายรุ้งนะครับ นี่ฮะหลวงพ่อแพรครับ ยุคต้นๆท่านเลยครับนี่ฮะสมเด็จสายรุ้งหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ นี่ฮะหายากครับผมนี่ครับ สมเด็จยุคต้นๆท่านเลยครับ หลวงพ่อแพรสายรุ้งนะครับ นี่สวยเดิมๆเลยนะครับ ดูนะครับ เราดู นี่ฮะยุคต้นท่านเลยนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ ผม เด็ดสายรุ้งหลวงพ่อแพรยุคต้นนะฮะเอาขออนุญาตเปิดที่400 บาทนะครับ นี่ครับ400 บาทรายการที่1นะครับ ผม สวยงามครับ ต่อไปรายการที่2ครับผม รายการที่2มาครับ นี่ครับเป็น นี่ครับ รายการที่2นะครับ นี่ฮะ นี่เป็นชินราชหลวงปู่เผือกครับ นี่ครับอุดกิ่งนะครับ นี่ฮะหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ เป็นพระชินราชนะครับ นี่ครับ ชินราชหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วดูความเก่าเราดูนี่นะครับ นี่นะครับ นี่คือความเก่าของโลหะ เราดูนะครับ ธรรมชาติครับ นี่ฮะโอ้โหหล่อที่สวยจริงครับ นี่ฮะชินราชหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ นี่ขออนุญาตเปิดที่เอา นี่ฮะเอา 350ก็แล้วกันครับ ผมเอาจัดไปครับผม รายการที่3ครับ รายการที่3นี่ฮะรายการที่3นะครับ นี่เป็น นี่ฮะสีผึ้งหลวงพ่อกวยนะครับ นี่ครับหลังจะเป็นเลข1สีผึ้งหลวงพ่อกวยปี21นะครับ นี่ฮะเต็มไปด้วย นี่ครับปลาตะกรุด แล้วก็โอ้โหนี่ฮะไม้สาลิกาเนี่ยนี่ฮะสีผึ้งหลวงพ่อกวยครับ นี่ฮะหลังเลข1ครับ สีผึ้งนี้หายากครับเนี่ยนี่ฮะเอาไว้เมตตาค้าขายนะครับ อย่างนี้ครับเก่าๆนี้นี่เอา300ครับผมรายการที่3นะครับ สีผึ้งหลวงพ่อกวย ไปรายการที่4นี่ครับ นี่เป็นเหรียญวัดโพธารามจังหวัดสกลนะครับ หลวงปู่โทนะครับ หลวงปู่โทรุ่น1นะฮะนี่ฮะดูนะครับ นี่ครับหลวงปู่โทรุ่น1พี่ๆในที่อยู่สายอีสานนะครับ สกลนครนะครับนี่ฮะนี่ครับ วัดโพธารามสกลนครหลวงปู่โทนะครับเหรียญโอ้โหดูง่ายๆสบายตาครับเหรียญแท้ครับนี่ฮะนี่เอา300แล้วกันครับอ่ะหลวงปู่โทครับ นี่ฮะสกลนคร300 บาทรายการที่4นะครับ ไปรายการที่5ครับ รายการที่5นะครับผมอันนี้เป็น นี่ฮะ เป็นเหรียญไม่ทราบพระเกจินะครับนี่ฮะ นี่ครับ เราดูด้านหลังนะครับนี่ฮะ รุ่นพิเศษนะครับ สมทบทุน สร้างพระวิหารนะครับนี่ฮะเหรียญแท้ๆดูง่ายครับนี่ ดูนี่ฮะตัวตัดด้านข้างนะครับ นี่ฮะ นี่ครับพี่ๆใดดูแล้วทราบที่นะครับจัดไปนะครับนี่ฮะ นี่อักขระนะครับอักขระ นี่เอา300ครับผมเหรียญอย่างนี้300ครับรายการที่5ไปรายการที่6ครับ อันนี้เป็นเหรียญ M16 หลวงพ่อแพรนะครับนี่ฮะ นี่ฮะเหรียญ M16 หลวงพ่อแพรนะครับ ดูนะครับนี่ตัวหนังสือคมเห็นไหมครับ นะครับนี่ครับหูปิ้นนะครับนี่ มาดูด้านหลังนะครับคมๆนะฮะริ้วจีวรคมๆนะครับนี่ใบหน้านะครับ นี่คมชัดลึก แม่สวยงามครับ M16 หลวงพ่อแพรครับเอา300ครับเหรียญ M16 นะครับนี่น่าใช้ครับผม300 บาท ต่อไปรายการที่ 7ครับผม อันนี้เป็นรายการที่7นะฮะนี่เป็นท้าวเวสสุวรรณครับ อันนี้หล่อ เป็นหล่อดีมากนะครับนี่ฮะเป็นท้าวเวสสุวรรณหล่อได้สวยงามครับอันนี้ไม่ทราบวัดนะ นี่ฮะ หล่อดีมากแล้วดูฮะดูฮะเห็นไหมใต้ฐาน นี่ครับเนื้ออมเขียวเลยนะครับนี่ฮะ แล้วดูนะฮะหล่อเห็นไหม นี่เห็นคราบขี้เบ้าอยู่นะฮะเนี่ย ดำๆนี่ครับ ดูนะครับ แม่ หล่อท้าวเวสสุวรรณครับ นี่ฮะไม่ทราบที่นี่ครับสวยงามครับนี่ฮะหล่อท้าวเวสสุวรรณ นี่ครับรายการที่7นะครับ เอาขออนุญาตเปิดที่เอา350ครับผมนี่ฮะท้าวเวสสุวรรณนะครับ350ต่อไปรายการที่8ครับ อันนี้คือจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับ ดูนะครับ นี่ครับ ดูนะครับ นี่ น้องหูปิงนะครับนี่ครับนี่โลหะ เก่าครับนี่เห็นไหมยังมี เม็ดขี้เบ้าดำๆอยู่นะครับไม่มากก็น้อยก็ให้เห็นอยู่นะครับนี่ฮะ มีเม็ดขี้เบ้าอยู่ครับนี่ฮะ นี่ฮะ นี่ครับเม็ดขี้เบ้าฝังอยู่นี่ฮะองค์พระนะครับ ดูนะครับ นี่ฮะคือจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับ นี่ นะครับ นี่นะครับเอา350ครับรายการที่8จอบเล็กหลวงพ่อเงิน ต่อไปรายการที่9นี้ดูซองครับเก่ากึกเลย นี่ฮะเป็นลูกอมครับ นี่ครับลูกอมลูกอมเก่าๆอย่างเงี้ย ดูนะครับ เป็นลูกอมเนื้อผงเก่านะครับนี่ฮะมีอักขระจานด้วยครับ นี่ครับ นี่นะครับจานตัวนะนะครับ นี่เก่าจริงลูกอมนี้ครับเนี่ย ดูเหมือนลูกอมหลวงปู่หมุนเลยครับวัดบ้านจานนะครับนี่ฮะลูกอมเก่าๆนี่ฮะนี่มีอยู่ลูกนึงครับอันนี้250ก็แล้วกันครับนี่ฮะ250ลูกอม จานอักขระ ต่อไปรายการที่ 10ครับผม รายการที่10เอามา นี่ฮะ รายการที่10เป็น หลวงปู่สุขนะครับอันนี้น่าจะเป็นพิมพ์ ตัดชิดครับผม นี่ครับดูความเก่าของตัดชิดนะฮะ ดูนะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับตัดชิดนี่ร่องรอยการตัดและแต่งครับ นี่ครับ โอ้แล้วเนื้อเก่าจริง นี่ครับร่องรอยการ เหมือนรอยจานเลยครับจานเก่าๆนี่ฮะนี่ครับปู่สุขตัดชิดเนื้อของเรื่องนะครับ นี่ฮะเอา350ครับตัดชิด นี่ฮะ350ครับ สวยเดิมนะครับ รายการที่10ต่อไปรายการที่11ครับ11เอา นี่เป็นจอบ เล็กหลวงพ่อเงินครับนี่ฮะ นี่นะครับจอบเล็กนะครับ นี่ฮะ ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้นี่ครับร่องรอยการแต่ง ดูครับเอา300ครับเอาจอบเล็กองค์นี้นะฮะ นี่นะครับ ดูนะครับจอบเล็ก300 บาทครับรายการที่11นะครับผม จอบเล็กต่อไปรายการที่12อันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับนี่ น่าจะเป็นพิมพ์นิยมครับ ดูนะครับ นี่ครับร่องรอยความเป็นธรรมชาตินะครับนี่ใบหน้านะครับต้องเป็นกลีบ นี่ฮะ แล้วเนื้อเขาแม่เก่าคลาสสิกจริงดูนี่ฮะ ร่องลึกเลยนะครับนี่ครับ นี่ฮะเอา350ครับผมหลวงพ่อเงิน นี่ครับธรรมชาติ นี่ครับ นี่สวยสวยครับพระองค์นี้สวยงามครับ350ครับ นี่ครับพระสวยจริง ดูนะครับ โอ้ข้างหลัง นี่ครับธรรมชาติจริงครับ ดูนะครับโอ้โห นี่นะฮะ ดูนะครับเห็นไหม นี่ครับสวยจริงเสียเป็นบาทเลยนะครับ350ครับรายการที่12ไปรายการที่13ครับ13มา อันนี้เป็นนี่ฮะ วัดโพชลบุรีนะครับ นี่ครับเป็นสมเด็จ ปกโพ วัดโพชลบุรี อันนี้ ปี17นะครับหลวงปู่ทิมร่วมปลุกเสกด้วยนะครับนี่ฮะ ดูนะครับ เนื้อหาความเก่าเนื้อออกแบบ ผงใบลานเลยนะครับ นี่ฮะด้านข้างเห็นไหมตัวตัด ดูด้านหลังนะครับ เห็นไหมครับ วัดโพชลบุรี นี่มีใบโพด้วยนะครับนี่ฮะเอกลักษณ์ดู นี่ฮะใบโพนะครับแล้วเนื้อเขาโอ้โหแจ่มมาก นี่หลวงปู่ทิมปลุกเสกครับเอา400 บาทครับรายการที่13ครับนี่ฮะ นี่ครับโอ้โหสวยจริงครับเดิมๆ400ครับรายการที่13ต่อไปรายการที่14ครับ14นี่ฮะแกะเลยครับผม14แกะเลยนะฮะ นี่ฮะ เป็น จอบเอ้ยไม่ใช่เป็นหลวงปู่ทวดครับ น่าจะเป็น โหแน่นมาก นี่ครับหลวงปู่ทวดวัดปราสาทครับอันนี้เนื้อแดงนะครับดูนะครับเนื้อแดง นี่ฮะเนื้อโทนแดงนะครับนี่ โทนแดงหรือโทนชมพูครับเนี่ย ชมพูแดงครับ นี่ฮะโทนชมพูนะครับ นี่มวลสารนะครับนี่ครับมวลสาร นี่ฮะดูนะครับ เราดูนะครับนี่เม็ดแร่ครับเม็ดแร่ โอ้ยเนื้อเขาเป็นธรรมชาติแล้วสวยจริงๆ นี่ฮะ ดูนะครับเห็นไหมเม็ดแร่กดลงไป ตามธรรมชาตินี่วัดปราสาทนะครับนี่ฮะวัดปราสาท นี่นะครับหลวงปู่ทวดวัดปราสาทครับเอา350นะครับดูนะครับกรอบที่ใส่มานะครับเก่าไม่เก่านะครับนี่ฮะ350ครับรายการที่14ครับผมต่อไปรายการที่15ครับ นี่หลวงพ่อทารุ่น2ครับเนี่ยพ่อทาวัดพะเนียงแตก นี่เป็นรุ่น2นะครับรุ่น2หรือรุ่นแรกก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเนี่ยนี่เป็นรุ่นแรกมั้งครับ เนี่ยเอารุ่นแรก หรือรุ่น2ครับพี่ๆใดมีความรู้นะครับดูไปนะครับผม นี่ฮะ ดูแล้ว ชอบนะครับ องค์นี้นะฮะ นี่ครับ โทรมาปิดได้นะครับผมรายการที่15นะครับเนี่ยหลวงพ่อทารุ่นแรกหรือรุ่น2ไม่แน่ใจนะครับ นี่ฮะพี่ๆได้ทราบข้อมูลแล้วมีความรู้นะครับ จัดไปครับอันนี้เอา300 บาทครับผมนี่ครับหลวงพ่อทา ไปรายการที่16นี่เป็น นี่ฮะ หลวงปู่ทวด น่าจะเป็นปีอะไรอะปี24หรือเปล่าไม่แน่ใจครับดูนะครับ มีน่าจะเป็นปี24ครับนะครับดูใบหน้านะครับ นี่ฮะ มีลูกบอลครับนี่ลูกบอลครับ โอ้โหดูใบหน้าคมชัด <coughs> นี่มีเม็ดแร่ด้วยนะครับนี่มีแร่ นี่ฮะแร่ประกายทองครับนี่ครับ เนื้อแห้งแก๊กเลยนะครับนี่ครับปู่ทวด ปี24นะวัดเอา350ครับหลวงปู่ทวดนะครับนี่ฮะ350รายการที่ นี่ดีกว่าครับรายการที่17นะครับ17อันนี้เป็นสมเด็จครับสมเด็จอันนี้ เป็นสมเด็จหนังครับผมนี่ฮะหนังชอนะครับ นี่ฮะสมเด็จหนังชอครับนี่หายากสุดเลยครับนี่ฮะ นี่ฮะ น่าจะเป็นหลวงปู่หง วัดเพชรบุรีนะครับนี่ฮะ นี่ครับเป็นสมเด็จหนังชอหลวงปู่หง นี่ครับ คลาสสิกเก่ามากครับนี่หายากครับเนี่ย นี่ฮะ นี่400 บาทนะครับสมเด็จหนังครับหนังชอนะครับนี่ฮะหายากครับ นี่ฮะ สวยเดิมๆครับเอา400 บาท รายการที่17นะครับสมเด็จหนังชอ ต่อไปรายการที่18ครับ พระชัยครับนี่ฮะพระชัยไม่ทราบที่ เนื้อหาเก่า นี่อักขระจานเดิมๆรอยแต่งตะไบแต่งข้าง โอ้ดูแล้วเป็นธรรมชาติสวยงามครับนี่ไม่รู้ที่นะครับผมเป็นพิมพ์มารวิชัยนะครับนี่ฮะก้น นี่เอา350 บาทครับผมนี่ฮะ ขออนุญาตเปิดที่350ครับพระชัย ไปรายการที่ 19ครับอันนี้เป็นพระกิ่งวังกระโจมนะครับนี่ฮะของเจ้าคุณนอนะครับดูเนื้อหานะครับ นี่ฮะ กิ่งวังกระโจมครับ เนื้อหาเก่าๆนี้นะครับนี่ฮะ คลาสสิก นี่ครับ ใต้ฐานนะครับก็จะเป็นอย่างนี้ครับ วังกระโจมเจ้าคุณนอนะครับปางดีดน้ำมนต์ครับ นี่ฮะ สวยงามจริงดูนะครับ โอ้ยเนื้อ ดูฮะ นี่ครับ นี่ครับรายการที่19ครับ กิ่งวังกระโจมเอา550ครับผมขออนุญาตเปิดที่550นะครับรายการที่19ต่อไปรายการที่20เอามา20เป็นนี่ดีกว่าครับ อันนี้เป็น นี่ครับ เป็นพระ ผงรูปเหมือนไม่ทราบที่นะครับนี่ฮะ ผงออกเนื้อว่านๆเลยครับเนื้อว่านเก่าคลาสสิกจริง นี่นะครับดูนะโอ้โหเนื้อ เหมือนเนื้อผงคุกลักเลยออกเนื้อว่านๆครับนี่ฮะรูปเหมือนอย่างนี้ฮะ ดูความเก่าของเขานะครับนี่ ธรรมชาติครับ โอ้ยดูครับ สวยงามครับเนี่ย นี่ครับ นี่ฮะ เก่าจริง นี่เอาขออนุญาตเปิดที่เอา 400 บาทครับผมโอ้โหเหมือนพิมพ์เหมือนหลวงพ่อทบเลยนะครับนี่ฮะนั่งสมาธิ นี่ฮะเก่าจริงครับนี่ฮะดู เนื้อ เดี๋ยว400ครับรายการที่20นะครับ21ครับผม21เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับนี่นะฮะ ดูความเก่า ริ้วจีวรดูใบหน้านะครับเห็นไหมครับนี่ฮะ ดูนี่ฮะ นี่ครับพระผิวเข้ามาอย่างนี้เลยนะครับเดิมๆเลยนะครับนี่ครับ ดูนะฮะโอ้โหดูใต้ฐาน นะครับเห็นไหม ความเป็นธรรมชาติขององค์พระนะครับนี่ครับ นี่ครับ สวยจริงๆพระองค์นี้ นี่ฮะรายการที่21นะครับเอา400แล้วกันครับขออนุญาตเปิดที่400 บาทครับ ต่อไปรายการที่22ครับ22มานี่เลยฮะ อันนี้เป็นเนื้อผงครับ พระสังฆจายลงทองเก่า ศิลปะน่าจะนู่นครับยุคอยุธยาเปล่าไม่แน่ใจนะครับนี่ฮะ เหมือนคล้ายๆเนื้อผงคุกลัก นี่ฮะหรือเนื้อไม้ก็ไม่แน่ใจครับเขาลงทองไว้ครับนี่ฮะ แล้วเก่าคลาสสิกมาก ลงทองลงรักปิดทองไว้นะฮะ นี่ พระสังฆจายครับยุคโบราณเลยนะฮะ ดูใต้ฐานนะครับเห็นไหมครับ ความเก่าเป็นธรรมชาติแล้วทองนี่ ทองสวยมากครับ นี่นะครับ แม่ เจอแบบนี้ต้องจัดครับผม นี่เอา450ครับผมพระทองนี้ฮะ นี่ครับ450ครับ ต่อไปรายการที่23ครับ23นะครับนี่เป็นพระสมเด็จฐานคู่นะครับนี่ฮะ ดูด้านหลังเขานะครับเห็นไหมความเก่าความเป็นธรรมชาตินะครับ แล้วดูด้านหน้าครับนี่ครับสมเด็จฐานคู่แล้วมวลสารดูนะครับนี่ฮะ เม็ดดำเม็ดแดงนะครับนี่ครับเราดูเนื้อนะครับนี่พิมพ์ นี่ฮะดูเนื้อดูพิมพ์นะครับนี่ อุ้ยสวยงามครับนี่ฮะ นี่ครับเม็ดแดงนะครับนี่ตัวตัด นี่นะครับเราดูเห็นไหม เนื้อเขาแกร่งเป็นธรรมชาติจริงๆครับ โอ้ พระสุดๆเลยครับนี่ธรรมชาติครับเอา400ครับผมรายการที่23ขออนุญาตเปิดที่400ครับฐานคู่อย่างนี้ฮะ นี่ฮะ400 บาท ไปรายการที่ นี่ดีกว่าครับ24ครับผม นี่ฮะ24นะครับ นี่เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับนี่ฮะ องค์นี้สวยเดิมๆเลยนะครับดูความเก่านะดูมือนะครับนี่มือ นี่ฮะร่องลึก หน้าแข้งครับ แล้วดูใบหน้านะครับเห็นไหม ดูนะครับ ดูตาดูกีบ โอ้ยธรรมชาติจริงแล้วดูองค์พระนะฮะนี่ฮะ มีเม็ด ความเก่าความสวยงามครับนี่ฮะ ใต้ฐานนะครับเห็นไหมร่องรอยการตัด แต่งช่อนี่รอยยุมยุมยุม นี่ฮะนิยม ดูนะฮะโอ้สวยจริงนี่นะครับ นี่นะครับโอ้สวยงามมาก รายการที่24ครับ เอา400กันแล้วกันครับ ขออนุญาตเปิดที่400ต่อไปรายการที่25ครับ นี่พระสมเด็จครับนี่ฮะ ญาตแกะเลยนะครับ แม่ นี่ครับรายการที่25ครับเป็นพระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่นะครับดูนะครับพี่ๆในดูแล้วนะครับ ดูด้านหลังนะครับเห็นไหม การปาดการเก็บ นี่ครับร่องรอยการโอ้โหดู นี่ อุ้ยรอยตัดสวยงามครับแล้วมวลสารเขานะครับนี่ครับ นี่ฮะเห็นไหมครับ นี่ฮะ พิมพ์นี้ สวยงามมากครับนี่ครับรูเนื้อ ดูพิมพ์นะครับนี่ฮะร่องลึก นี่ ดูด้านข้างนะครับเห็นไหม นี่มวลสารนะครับเห็นไหมมวลสาร นี่ ดูด้านหลังนะครับ นี่คราบแป้งเดิมๆเลยครับนี่ฮะ อุ้ยพระองค์นี้นี่มวลสารหนึ่งก้อนนะฮะ ไหลลงมาไหลลงมานี่เศษก้านธูปครับดำๆนี่ครับ โอ้ สวยงามครับอันนี้ รายการที่25ครับสมเด็จองค์นี้ขออนุญาตเปิด450นะครับผม นี่ขอ450ครับบางๆนะครับผม นี่ฮะสวยเดิมๆดูนะครับ แม่สวยจริงๆ450ครับ ต่อไปรายการที่26รายการสุดท้ายครับ มาครับ นี่ครับ อันนี้เป็นหลวงพ่อเงินครับนี่เดี๋ยวผมจะให้ดูชัดๆเลยนะครับ นี่ฮะ รูปหล่อหลวงพ่อเงิน เนื้อแร่ครับอันนี้เป็นเนื้อแร่นะครับ นี่ฮะเนื้อแร่ นี่แร่เงินเลยครับแร่เงินโบราณเลยนะครับนี่ฮะ นี่ครับเนื้อแร่เงินโบราณนะครับนี่ ดูนะครับ เห็นครับ ออกเนื้อแร่ออกเนื้อแร่แบบแร่เงิน เงิน แม่สุดๆครับเอางี้ นี่ ดูใต้ฐานนะครับเห็นไหมครับ นี่ เป็นเงินเลยนะครับแร่เงิน นี่เก่าจริงครับนี่ฮะ ดูนะครับ รายการสุดท้ายครับเนื้อออกเป็นแร่เงินนี้ฮะนี่ต้องจัดแล้วครับพระ เนื้ออย่างนี้หายากครับแปลกๆอย่างนี้ฮะ ความเก่านะฮะธรรมชาติ นี่ฮะ รายการที่6ครับ หลวงพ่อเงินเนื้อแร่เงินครับเนื้อแร่นะครับนี่ฮะ ธรรมชาติครับนี่ครับ ดูใต้ฐานนะโอ้โหสวยงามครับ นี่ฮะ เอา450 บาทครับผมขออนุญาตเปิดที่450ก็ประมาณนี้ครับผม หากพี่ๆนะครับ ชื่นชอบองค์ไหนสนใจพระองค์ไหนก็โทรมา สอบถามโทรมาปิดได้เบอร์ 0892141595 ครับผม วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ